ชีวิตคนแก่ที่ไม่ต้องให้ลูกเลี้ยง แต่ลูกกลับภูมิใจ คุณเคยเห็นผู้สูงวัยบางคนไหม ที่แม้จะมีอายุมากขึ้น เดินช้าลง ทำงานหนักไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อน แต่ในดวงตายังมีประกายของศักดิ์ศรี ไม่ใช่เพราะเขารวย ไม่ใช่เพราะเขามีบ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่เพราะมีลูกหลานคอยส่งเงินมาให้ทุกเดือน แต่เพราะเขารู้จักดูแลตัวเองตั้งแต่วันที่ยังมีแรง นี่คือเรื่องราวของลุงเกรียงศักดิ์ อายุ หกสิบแปด ปี ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่บ้านสวนเล็กๆ มีผักเจ็ดแปลง ไก่สิบตัว ไม่มีรถใหม่ ไม่มีบำนาญใหญ่โต แต่มีระบบชีวิตที่ทำให้เขาไม่ต้องขอเงินลูกเลยแม้แต่บาทเดียว ทุกเดือน ไม่ว่าค่าใช้จ่ายจะมากหรือน้อย ลุงเกรียงศักดิ์จัดการเองจากเงินที่เขาเตรียมไว้ตั้งแต่ยังทำงาน เขาทานอาหารที่ปลูกเอง ขายไข่วันละไม่กี่ฟอง และรู้ว่าตัวเองต้องใช้เงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือน มีคนถามเขาเสมอว่า ลุงไม่กลัวเหรอ อยู่คนเดียว ลูกไม่เลี้ยง เขายิ้มแล้วตอบเบาๆว่า เราไม่ได้ให้ลูกเลี้ยง แต่ลูกกลับภูมิใจต่างหาก ที่พ่อตัวเองยืนหยัดได้ เพราะลูกไม่ใช่กระเป๋าเงิน ลูกเป็นคนที่เราอยากให้เขาเติบโตในโลกนี้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องแบกภาระชีวิตพ่อแม่จนเดินต่อไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของคุณค่าในใจคนเป็นพ่อแม่ ถ้าคุณกำลังคิดว่าทำยังไงถึงจะเป็นผู้สูงวัยที่เลี้ยงตัวเองได้ จนลูกภูมิใจ คลิปนี้คือคำตอบที่คุณตามหา หนึ่ง ชัยชนะของคนที่วางแผนเอง ตอนลุงเกรียงศักดิ์อายุ สี่สิบ เขาเริ่มคิดว่าจะทำอย่างไรถ้าถึงวันที่ตัวเองแก่ ไม่อยากเป็นภาระลูก ไม่อยากให้ลูกต้องส่งเงิน เพราะตอนนั้นเขาเห็นเพื่อนหลายคนเริ่มลำบาก งานหนักทำไม่ไหว รายได้ลด หนี้ยังค้าง ลูกก็มีภาระของตัวเอง คนแก่ต้องแบกลูก หลาน หนี้ ชีวิตไม่เหลือพื้นที่ให้หายใจ วันหนึ่งเขาคิดว่า ถ้าฉันไม่เริ่มเตรียมตั้งแต่วันนี้ วันไหนจะพร้อม เขาเลยแบ่งเงินเดือนเล็กๆ เก็บเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ซื้อกองทุนบ้าง ฝากประจำบ้าง ซื้อทองนิดหน่อย ไม่ใช่เพื่อรวย แต่เพื่อทำให้อนาคตไม่ต้องก้มหน้าให้ใคร เขายังปลูกผักข้างบ้าน เริ่มจากสามแปลงเล็กๆ แต่พอทำไปเรื่อยๆ มันกลายเป็นอาหารครึ่งหนึ่งของบ้าน ไม่ต้องซื้อทุกอย่างเหมือนคนอื่น เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการเตรียมตัวเงียบๆที่อนาคตขอบคุณ หลายคนคิดว่าเตรียมชีวิตต้องใช้เงินเยอะ แต่สำหรับลุงแค่เริ่มก็เกินกว่าคนส่วนใหญ่แล้ว ทุกเดือนเขาเห็นเงินกองเล็กๆโตขึ้น เห็นผักที่ปลูกกินเองช่วยลดค่าใช้จ่าย เขาเริ่มมั่นใจว่า แก่ไปชีวิตฉันไม่น่าลำบาก และเมื่อถึงอายุ ห้าสิบ ห้าถึงหกสิบ สิ่งที่เขาเตรียมมา กลายเป็นเกราะป้องกันชีวิตทำให้เขามีเงินใช้ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องโทรหาลูกว่า ส่งเงินมาให้พ่อที นี่คือชัยชนะเล็กๆ ของคนธรรมดา ที่ไม่ใช่แค่ชนะเรื่องเงิน แต่ชนะใจตัวเองได้ตั้งแต่ยังไม่แก่
สอง. อยู่แบบพอเพียงแต่ไม่ขาด ผู้สูงวัยหลายคนลำบากไม่ใช่เพราะไม่ได้ทำงาน แต่มักลำบากเพราะใช้จ่ายแบบสมัยยังมีแรงหาเงิน แต่ลุงเกรียงศักดิ์เข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆว่า บางอย่างในชีวิตต้องลด บางอย่างต้องเพิ่ม บางอย่างต้องวางลง เขาเลิกซื้อของที่ไม่จำเป็น เลิกกินตามใจ เลิกใช้เงินเพื่อความสะดวกสบาย แล้วหันไปใช้เพื่อความอยู่รอดและความสงบ อาหารทุกเช้าเป็นของปลูกเอง ทำกับข้าวง่ายๆ แต่ดีต่อสุขภาพ ไข่จากไก่ที่เลี้ยงไว้ ผักจากสวนหลังบ้าน ไม่ใช่เพราะจน แต่เพราะมันคือวิถีชีวิตที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้จริง เขาบอกว่า ฉันไม่ได้กินเพื่อให้หรู ฉันกินเพื่อให้มีแรงเดินต่อไป ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของลุงเลยต่ำมาก และนั่นทำให้เงินที่เขามีมากพอเสมอ พอเพียงแบบไม่ต้องอด พอเพียงแบบไม่ต้องให้ลูกส่งเงิน พอเพียงที่ไม่ใช่ความจน แต่เป็นความรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ลูกมาเยี่ยมเห็นพ่อใช้ชีวิตแบบนี้ ลูกพูดประโยคที่ลุงจำไปทั้งชีวิต พ่อเก่งที่สุดเลย พ่อดูแลตัวเองเก่งมาก คำนี้ให้คุณค่ามากกว่าเงินที่ลูกส่งมาเป็นพันหลายเท่า เพราะมันคือความภูมิใจของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกให้โต โดยไม่โยนภาระในวัยแก่กลับไปให้เขา สาม. รายได้เล็กๆ แต่สม่ำเสมอ คนแก่จำนวนมากคิดว่าแก่แล้วต้องหยุดทำงาน แต่ลุงเกรียงศักดิ์คิดตรงข้าม เขาเชื่อว่า รายได้ไม่ต้องเยอะ ขอให้ไม่หยุดไหลเข้าก็พอ เขาเลยทำสามอย่างที่ไม่เหนื่อย แต่สร้างรายได้เล็กๆ ได้ทุกเดือน หนึ่ง. ขายไข่ไก่วันละ ห้าถึงสิบ ฟอง เงินวันละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท แต่เดือนหนึ่งเกือบ พันห้าร้อย บาท สอง. ปลูกผักสวนครัวยาวๆ ขายให้เพื่อนบ้านถุงละ สิบถึงยี่สิบ บาท แต่รวมๆเดือนหนึ่งมี ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท สาม. เก็บดอกเบี้ยจากเงินฝาก แม้ไม่มากแต่รวมกับรายได้อื่นทำให้พอใช้เสมอ ลุงพูดเสมอว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อรวย แต่ทำเพื่อให้ตัวเองรู้ว่าฉันยังมีคุณค่า การมีรายได้แม้จะไม่มากทำให้เขาไม่ต้องเดินไปหาลูกแล้วพูดว่า ช่วยพ่อหน่อยนะ เดือนนี้ไม่พอ เขาเรียกมันว่า รายได้แบบคนแก่แต่มีศักดิ์ศรี ลูกที่กลับมาเยี่ยมบ้าน เห็นพ่อเดินเก็บไข่ เห็นพ่อรดน้ำผัก เห็นพ่อคำนวณค่าน้ำค่าไฟ ลูกพูดในใจว่า พ่อเก่งกว่าที่เราคิด พ่อดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง สำหรับพ่อแม่คำชมแบบนี้คือรางวัลชีวิต
สี่ สุขภาพเท่ากับทรัพย์สินของคนแก่ ถามผู้สูงวัยว่าอยากได้อะไรมากที่สุด ส่วนใหญ่ไม่ได้ตอบว่าอยากได้เงิน แต่ตอบว่า อยากไม่เจ็บ ไม่ป่วย ลุงเกรียงศักดิ์เข้าใจเรื่องนี้ดีมาก เขารู้ว่าถ้าแก่ไปแล้วป่วยบ่อย เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ลูกก็จะเป็นห่วง ครอบครัวก็จะต้องวิ่งไปกลับโรงพยาบาล เขาเลยสร้างนิสัยสามอย่างตั้งแต่อายุ ห้าสิบ หนึ่ง เดินวันละ สามสิบ นาที ไม่ต้องวิ่ง แค่เดินรอบสวน สูดอากาศ ให้หัวใจได้ทำงาน สอง กินอาหารธรรมชาติ ไม่แตะของทอด หวาน เขาพูดว่า อาหารแพงไม่ใช่ของดีที่สุด อาหารธรรมชาติต่างหาก สาม ไม่เครียดกับเรื่องที่แก้ไม่ได้ เขาฝึกใจให้ปล่อยวาง ทบทวนวันละนิด เขียนไดอารี่สั้นๆว่า วันนี้ฉันขอบคุณอะไร สุขภาพของลุงแข็งแรงมาก ถึงอายุเกือบ เจ็ดสิบ ยังทำงานเบาๆได้ ยังเดินเอง ล้างจานเอง ทำสวนเองได้หมด ทุกครั้งที่ลูกเห็นพ่อยังแข็งแรง ลูกจะพูดว่า โชคดีจัง พ่อยังดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่โชคหรอก แต่มันคือผลของการวางแผนสุขภาพมาก่อน ห้า ไม่ต้องให้ลูกเลี้ยง แต่ลูกกลับอยากช่วยเอง นี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุดในเรื่องนี้ ลุงเกรียงศักดิ์ไม่เคยขอเงินลูกเลย แต่ลูกกลับเสนอจะช่วยเอง พ่อเอาบ้านไปปรับปรุงไหม พ่ออยากได้อะไรเพิ่มไหม พ่อไปเที่ยวกับพวกเราหน่อยไหม เพราะอะไร เพราะเมื่อลูกเห็นพ่อแม่ดูแลตัวเองได้ ไม่เรียกร้อง ไม่บ่น ไม่พูดจาทำให้รู้สึกผิด ลูกก็อยากตอบแทนด้วยใจ ลูกภูมิใจที่พ่อยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ลูกอยากให้ของที่ดีที่สุด อยากให้พ่อสบายที่สุด แต่ลุงตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่า พ่อไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากเห็นลูกมีความสุขในชีวิตของตัวเอง นี่คือความจริงของการเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง ไม่ใช่การเรียกร้อง แต่เป็นการให้ลูกเติบโตเต็มที่ และเมื่อพ่อแม่ไม่เป็นภาระ ลูกก็รู้สึกเบาสบาย รู้สึกขอบคุณ และอยากดูแลกลับด้วยใจจริง
หก ความหมายที่ลึกกว่าความรวย ลุงบอกว่า ฉันไม่รวย แต่ฉันไม่ต้องก้มหัวให้ลูกหลาน ประโยคนี้ลึกมาก ไม่ใช่เพราะเขาอยากอวด แต่เพราะเขาสร้างชีวิตที่พึ่งตัวเองได้จริง ชีวิตแบบนี้ทำให้เขามีคุณค่า มีความหมาย และมีความภาคภูมิใจเงียบๆ คนแก่จำนวนมากไม่ได้ต้องการเงิน แต่ต้องการศักดิ์ศรี ต้องการรู้สึกว่ายังมีคุณค่า ยังทำอะไรได้ ยังดูแลตัวเองได้ ยังไม่เป็นภาระใคร และเมื่อคนแก่มีศักดิ์ศรี ลูกหลานก็รักพ่อแม่แบบไม่รู้สึกหนักใจ เพราะพ่อแม่ไม่เคยใช้ความแก่เป็นภาระ แต่ใช้มันเป็นความสงบ ความเข้าใจ และความรักที่ให้ลูกเดินต่อได้อย่างสบายใจ นี่คือความหมายของการแก่แบบมีศักดิ์ศรีจริง ๆ ข้อคิดชีวิตที่ลูกภูมิใจ ชีวิตคนแก่ที่ดี ไม่ใช่บ้านใหญ่ ไม่ใช่เงินก้อนโต ไม่ใช่ลูกส่งเงินเดือนละหมื่น แต่คือชีวิตที่ไม่เป็นภาระลูก และยิ่งไปกว่านั้น คือชีวิตที่ทำให้ลูกภูมิใจว่า พ่อแม่ของฉันเข้มแข็งกว่าที่คิด และดูแลตัวเองได้อย่างสวยงาม ถ้าวันนี้คุณอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือแม้แต่ หกสิบ รู้ไว้นะว่า การเริ่มเตรียมชีวิตไม่เคยสายเกินไป เริ่มจากลดรายจ่ายไม่จำเป็น เริ่มจากปลูกผักเล็กๆ เริ่มจากเก็บทีละนิด เริ่มจากยอมรับว่าชีวิตวัยแก่ต้องใช้เงินน้อยลง เริ่มจากรักษาสุขภาพ เริ่มจากไม่คาดหวังให้ลูกเลี้ยง เพราะวันหนึ่ง ลูกจะไม่ได้ภูมิใจแค่เงินที่พ่อแม่ให้ แต่ภูมิใจในคนที่พ่อแม่เป็น และถ้ามีวันหนึ่งที่ลูกหลานมองเรา แล้วพูดว่า พ่อแม่ดูแลตัวเองเก่งที่สุดเลย ประโยคนี้คือรางวัลชีวิตที่เงินจำนวนไหนก็ซื้อไม่ได้ ถ้าคุณอยากแก่แบบไม่ต้องพึ่งลูก แต่ลูกกลับรักและภูมิใจยิ่งกว่าเดิม เริ่มวันนี้ เริ่มเลยตอนที่ยังเดินไหว ยังคิดได้ ยังมีแรงปรับชีวิต อนาคตจะได้ยิ้มกลับมาบอกคุณว่า ขอบคุณนะ ที่ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนั้น